อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
พระบรมราชานุสรณ์ สมเด็จพระเจ้าตากสิน อิฐก้อนละยี่สิบบาท หนึ่งตารางเมตรผมอ่านทำไมวะฮะ พระยอดธง แสดงว่าธงต้องใหญ่มาก ยอดธงสร้างจากต้นแบบสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินปลุกเสกก่อนเข้าตีเมืองจันทร์ นะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไป ที่พระบรมราชานุสรณ์ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินท่าน ถอดรองเท้าเลยครับตรงนี้ นี่เป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ ไปตีค้องหน่อย มีไม้ตีอยู่ครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่าง โอ้โห ลั่น ร้อน ร้อนครับ ร้อนมาก ร้อนตีมาก ข้างหน้ามีไก่ จากไก่นะครับ ตรงนี้เป็นศาลา มีพระพุทธรูปอยู่ มีพระป่าด้วย นี่ก็ร้านเช่าวัตถุมงคลนะครับ เกี่ยวกับพญาตาก นี่มีต้นตะเคียน โอ้ ยาวใหญ่ยักษ์ โอ้ ยาวมาก น้องแพนเจออะไรไหมลูก
เจอแมลง
ฮะ
เจอแมลง
เจอแมลงขอบคุณมาก <laughs> ใครเจออะไรดีๆก็บอกกันบ้าง ห้ามขัดหรือถู ค่อนข้างยาว อันนี้มีม้าตัวนึง นี่น่ารักมาก มีตัวนึง น่ารักน่ารัก ช้างด้วย เห็นไหมลูก เห็นไหมฟ้าอยากรวย เห็นไหม ไม่เห็นนะ ไป ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร นี่กำลัง ก่อสร้างหอพระ ศาลเจ้าแม่ตะเคียน เราต้องได้จากตรงนี้ เพื่อนๆใครเจอเลขเด็ดบอกกันบ้างนะ เพราะว่า อนุสารเจ้าแม่ตะเคียนใช่ไหม อันนี้อะไรเนี่ย การสูญเสียแผ่นดิน สิบสี่ ครั้งหลังกรุงศรีอยุธยา ไปหาอะไรกินดีกว่า อู่ต่อเรือกาแฟสด สดจัด สดมาก นี่เป็นร้านค้าเล็กๆ ซื้อเคฟก่อน ที่ประทับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ประทับเดิม เป็นพระพาทรงจตุรมุข พระเจ้าตากสิน ศาลนี้เป็นศาลดั้งเดิม สิริสถาน กับรัตนมาลา ม้าขาวกับม้าแดง ไม่ค่อยเห็นนะครับ พระบรมรูปที่ทรงเครื่องกษัตริย์ของท่าน ไปกู้ชาติบ้านเมืองกันสถานที่ประทับยืนครั้งสุดท้ายก่อนจะลงเรือพระที่นั่ง ศาลขุนทมิฬ นี่ปืนใหญ่ ที่ เตรียมไว้แต่ยังไม่ได้เอาไป พูดเล่นนะ เป็นไม้ทำจำลองมา ที่ถวายกระสุนดินดำ จริงๆเขาเดินกันข้างหน้านะแต่ว่าผมเดินกันข้างหลัง เรือพระที่นั่งสุวรรณครุฑ นี่น่าจะเป็น หน้าเรือ เรื่องราวการยึดกัน แวะมาตีเมืองจันทร์ อันนี้เรืออะไรนะสำเภาเหมือนกันเออน่าจะเป็นได้เรือประมง ลองเข้าไปดูข้างในดีกว่า ขออนุญาตนะครับ เป็นเรื่องราวของหมู่บ้านในนี้นะครับ นี้ขึ้นไปได้ด้วย ไปดูดีกว่าว่า อดีตเรือพระที่นั่ง ประมาณไหน เป็นเรือที่ ท่านต่อเอาไว้ใช้ ไปกู้ชาติบ้านเมืองนะ แต่ระวังนิด นี่ด้านท้ายเรือครับเป็นเรือท้ายตัด อันนี้มีบันไดขึ้นไปนะครับเป็น น่าจะท้ายเรือแล้วเป็นห้องบัญชาการ แบบ ไม้ผุนิดนึง นี่ข้างล่างมีเรือขุดนะครับ โอ้น่าจะเป็นเรือขุดจริงๆนะครับเป็นใช้ไม้ท่อนเดียวแล้วขุดเอา เดี๋ยวนี้เรือขุดหายากมากเพราะว่าไม่ค่อยมีไม้เต็มต้น เส้นทางกู้ชาติอโยธยาจันทบูรณ์สี่สี่เจ็ด ได้เลขแล้ว นี่เป็นอนุสาวรีย์สมเด็จพระกรมพระเทพามาตย์ นางนกเอี้ยงนะครับ เดินมาริม เขาเรียกอะไรนะคลองแม่น้ำ ปากอ่าวหรืออะไรไม่รู้ นี่เป็น วิหาร นี่ครับ อยู่ริมทะเล ก็มีเขตก่อสร้างด้วยนะ สมเด็จองค์ปฐมทรงเครื่อง พระมหาจักรพรรดิ วิหารพรหมปัญโยภิกขุ เดี๋ยวกลับเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวทริปนี้ผม ลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันทริปหน้า